ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่ อ้าวทำไม พักหลุดกันทั้งคู่เลยครับเอาโทษนะเอาใหม่เลยก็ได้นะเอาใหม่ได้นะไม่ต้องแก้ตัวฮะ
คือ ไม่
ทำ
มันผมอยากกินอันนี้จริงๆ
นี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และอาหารที่จะเสนอในวันนี้มันทำให้ทุกคนจิตใจหลุดลอย
ใช่ครับผม
หลุดลอยไปเลยเพราะยืนอยู่ตรงนี้ก็หอมจนไม่รู้จะทำไงแล้วนะร้านนี้ชื่อร้านจินนี่พาย
ฮะ จินนี่พายครับ
เขาเคยมาออกรายการกับเราแล้วเมนูที่มาสอนในวันนี้เขาเรียกว่า Parmigiana
Parmigiana
ท่านผู้ชมลองดูกันแล้วเดี๋ยวท่านจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันอร่อยจริงๆขอเชิญท่านผู้ชมว่าคุณละอองดาวประทุมชาติจากร้านชินี่พายครับ
ครับ สวัสดีครับเชิญครับ
คุณละอองดาวเนี่ยชื่อก็บอกชัดเจนแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ชอบดูละครนะครับไม่ก็อ่าน
สวัสดีครับ ไม่ใช่ อ๋อละคร
ต้องเดิน
นิทานหรือว่าอ่าน
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้าใช่ไหมฮะ
คุณรู้ไหมละอองดาวที่ว่าเนี่ยมัน
ใช่ค่ะ
60-70 ปีเลยนะ
<chuckles>
ละครเรื่องนี้ใครดู
คุณแม่
คุณย่าคุณแม่เหรออ๋อคุณแม่
คุณย่าค่ะ
คุณย่าต้องคุณย่าก่อน
ชอบละอองดาวสี่เหลี่ยม
ชอบละอองดาว ต้องอารมณ์นั้นอ่ะโอ้โห
ไม่ถึงนะ60 ปีไม่ถึง
ถึงครับละอองดาวเป็นบทประพันธ์ที่เก่าแก่มากพอสมควร
ไม่ใช่แต่พูดถึงถ้าละคร
ก็
ตอน
ที่คุณสี่เหลี่ยมเล่นก็อย่างน้อยมี
ใช่ใช่
ใช่
30-40 ปีแต่ว่าคุณย่าชอบก็เลยพอเขาจะมีลูกเขาก็ ตั้งชื่อหลาน
ละอองดาว
ละอองดาวเลยละอองดาวเป็นคนจังหวัด
ใช่ค่ะ กำแพงเพชรค่ะ
เป็นคนกำแพงเพชร
โอ้โหเป็นคนรวยอ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
กำแพงยังเป็นเพชร
กำแพงเป็นเพชรเลย
<laughs> นึกแล้วผมไม่ได้ไม่ผิดเลยนะเป็นคนกำแพงเพชรนะครับ
ใกล้เคียงกับบ้านหนู
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ฮะ
หนูอ่างทอง
โอ้โห อ่างยังเป็นทองเลยอ่ะ
แล้วคุณจะอยู่บ้านอะไร
อ๋อผมอยู่รามอินทราครับไม่มีอะไรเลย
ว้าวไปไม่เป็นนะเพชรบุรีอะไรก็
โอ้ตาย
อ๋อ
ไปสิ
เออ
ผมอยู่เพชรบุรีครับ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
เมืองผมยังเป็นเพชรเลย
ไม่ทันไม่ทันแล้ว
อ๋อแม่
ท่านผู้ชมครับคุณลองดาวเนี่ยมีสามีซึ่งสามีจริงๆแล้วเป็นคนออสเตรเลีย
ครับ
จริงๆแล้วอยู่ที่ทอสคานีใช่ไหมหรืออะไร
ใช่ค่ะ ทัสมาเนียค่ะ
ทัสมาเนีย
เอาทัชมาเนียเนี่ยเขาติดคุณมาเลยฮะต
เดี๋ยวผมผิดเลยขอโทษิครับอา
ดคุณมา อยู่ที่ทัชมาเนียประเทศออสเตรเลียทัชมาเนียนี่เป็นเกาะเกาะหนึ่ง
ออสเตรเลีย เป็นเกาะเกาะหนึ่งอยู่ทางใต้
ซึ่งแยกต่างหากออกมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีทัชมาเนียเดวิลซึ่งแห่งเดียวในโลกที่มี แล้วเกาะเกาะนั้นเป็น environment ที่ไม่เหมือนใครเลยจริง
ครับ
สะอาดค่ะ
ๆเนอะมัน
ติด 1 ใน 8ค่ะ
สวยมากๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นธรรมชาติสุดๆแล้วเธอไปเจอกับสามีเธอได้ยังไง
ค่ะ เจอที่หนองคาย
ฮะ
น้องคะ
ทำงาน
ไปเขาไปทำงานหนองคาย
เดี๋ยวนะ อ๋อพี่ไปทำงานหนองคาย
ค่ะเป็น
ไปทำงาน
อ๋อ
เซลล์ที่ค่ะใช่
เป็นเซลล์ แล้วไปเจอเขาเขาเที่ยวอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วเขามองเขาเฮ้ย
ตะลึงความสวย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงพอเขามองปุ๊บเขามองในใจแล้วเขาไม่ต้องจริงหรอกละอองดาวนั่นใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวก็ยังไม่รู้จักชื่อ
อ๋อยังไม่รู้จักเลย
ยังไม่รู้จักชื่อ
ยังค่ะยัง
เหรอ แล้วเขาก็เลยมาจีบเขาจีบ
แต่คือปิ๊ง
ใช่
จริงๆนะท่านผู้ชมตามจีบเลยล่ะ
ค่ะ
นี่ก็ไม่เอานะแรกๆอ่ะ จริงๆก็อุ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กลัวพูดไม่ได้ค่ะ
กลัว กลัวแล้วก็พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไอ้นั่นก็พูดจังเลย
ก็คนจะจีบอะนะก็ต้องพยายามมาคุย
คนจะจีบ
ใช่
กี่ปีแล้วตอนนี้อยู่กัน
16ค่ะ
16ครับ
ใช่ค่ะ
มีลูกไหมครับพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มี16 ปีแห่งความหลังครับท่านผู้ชมผมจะร้องให้เป็นเพลง
เอ้ยไม่เอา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 
ไม่ใช่ฮะ อันนั้นพ่อสมพลธรรมเจริญ
อ่ะครับ เอา
16 ปีครับท่านผู้ชมอยู่กันมาเนี่ยแล้วก็บังเอิญสามีเนี่ยเป็นเชฟ
ค่ะ
และมีความสามารถในการทำอาหารจริงๆท่านผู้ชม
ครับ
ก็เลยเปิดร้านที่ชื่อทินนี่พายนี้
ใช่
ซึ่งอยู่ที่
ที่หาดจอมเทียน
หาดจอมเทียน
หาดจอมเทียนพัทยา
พัทยาใต้
ครับ
พัทยาใต้
ครับ ก็คนออสเตรเลียไงยังไงอยู่ก็ขอให้มันมีทะเลไง
อ๋อ
ใช่
ให้มันติดทะเลเข้าไว้ไงจริงไม่จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
ขอมีแล้วก็เลยเปิด ทินนี่พายขายมากมายหลายหลากด้วยกันอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ จะมีพายเนื้อพาย
นี่
นู่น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 
ใช่ค่ะตัว original ของชาวออสซี่
จำได้เลยนี่
ได้
ใช่ค่ะ
10 คะแนนเต็มเลยอันนั้นน่ะ
โอ้โห แย่งกันกินนะฮะแย่งกันกินแล้วนี่พายเนื้ออันนี้พายแกะ
แย่งค่ะ พาย พายแกะค่ะ
พายแกะแล้วอันนี้
พายเนื้อชิ้นค่ะ
พายเนื้อชิ้นคิดดูนะแล้วยังมีขนมนมเนยทุกอย่างเต็มไปหมดเลย
ใช่ ค่ะ
โหอย่างนี้ช่วงน้ำท่วมเรา
แต่คนพื้นที่จะรู้
ช่วงน้ำท่วมเราก็ใช้ของเขาได้เลยนะ
เพราะอะไรฮะ
พอมีพายครับ พอจะแก้เรื่องเมืองที่มีคลองอ่ะ
ไม่ น้ำท่วม มันต้องใช้เรือพี่มีพายมันไปไม่ได้
อ๋อ
มันต้องมีเรือก่อน
ท่านผู้ชม ลืมไปเลยครับท่านผู้ชมมาตรงนี้ดีกว่า ร้านนี้ก็เลยกลายเป็นร้านที่ว่าฝรั่งมังค่าก็ตามที่อยู่ที่นั่นและคนไทย
ค่ะ
ครับ
ก็ตามที่ชอบอาหารประเภทนี้พึ่งพาอาศัยอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ได้อยู่แล้วแต่วันนี้เมนูที่จะมาสอนเนี่ยมันชื่อว่า Parmigiana
พามิเจน่า
Parmigiana
แปลว่ามันเป็นคืออะไร
เป็นหมูอบชีส
นี่ท่านผู้ชม
คือมันมีพาม่าก็คือจะเป็นแบบเหมือน
ใช่เป็นซอสนาโปลีซอสแล้วก็มีใช่
ของเขาอะครับ
มาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาทำยังไง Parmigiana จากทินนี่พาย นี่ครับนี่ร้านของเขานะฮะสามีเขานะครับ
สามีค่ะ
ไล่ตามจีบ16 ปีอยู่ด้วยกันมีความสุขมากไม่มีลูกนะท่านผู้ชมเริ่มจาก
olive oil นะคะ
ครับ
นิดหน่อยค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่
ครับ
ผัดจนนิ่มนะคะ
ครับ
ค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับ
อืม
ค่ะผัดให้เข้ากันให้กลิ่นหอมนะคะ
อืม
แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศกินสดนะคะตัวนี้เราจะใช้ลูกใหญ่ๆเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวหวานเป็นธรรมชาติ
ครับ ใช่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 
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เพิ่มความเข้มข้นด้วยมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศเข้มข้นครับผม
ซอสมะเขือเทศเข้มข้นใช่ค่ะเพิ่มความละมุน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
ตามด้วยน้ำเปล่านิดหน่อยเพื่อไม่ให้เขาติดหม้อ
ใส่น้ำเปล่าลงไป ครับผม
ตามด้วยพริกไทยนะคะ
ครับขาดไม่ได้เลย
ค่ะ แบบหยาบ
แบบอย่าง
ใช่แล้วก็เกลือนิดหน่อย
แล้วก็ ครับ นี่ครับ
เคี่ยวค่ะ
เคี่ยวอยู่ประมาณ
30 นาที
ไฟไม่แรงนะท่านผู้ชมครับผมครับผม
ไม่แรงค่ะต้องไฟอ่อนค่ะ ค่ะหมูสันนอก
และก็นี้หมูสันนอก
ใช่
เอามาทุบ
ค่ะทุบ
มันมีเครื่องทุบนะท่านผู้ชมแบบนี้จริงๆนี่เครื่องทุบแบบนี้นี่นะครับ
ค่ะใช่ทางร้านของเราจะใช้หมูออร์แกนิก 100%
ครับผม
ไม่ใช้สารเร่ง
แล้วก็เอาไปชุบ
แป้งสาลี
ชุบกับแป้งสาลีเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็ตามด้วยไข่
ครับ แล้วก็ชุบไข่อีกทีหนึ่งแป้งแล้วยังไข่อีก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไปชุบอีก
ชุบด้วยเกล็ดขนมปังเกล็ดใหญ่นะคะเพื่อใช่เพิ่มความกรอบ
เกล็ด ใหญ่ ใช่มันจะมีสีสันด้วยนะนี่เอาไปทอด
ค่ะแล้วทอดด้วยไฟกลางน้ำมันไฟกลางตรงนี้จะทอดแค่สุก 80%
ครับผม แค่นั้นเท่านั้นครับผมสุกประมาณนั้นนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ เนื้อจะได้ไม่กระด้างค่ะเราจะ
ใช่ไม่แข็งแล้วไม่อร่อยนี่ครับและเอามาพักไว้
ค่ะเหลืองทองค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ซอสเมื่อสักครู่
ซอสที่ทำไว้เนี่ย ฮะ
ใช่ค่ะ
เอามา
เอามาราดที่ตัวหมู
โอ้โห อย่างนี้เลยนะครับนี่ราดอย่างนี้เลยท่านผู้ชมตามด้วย
ตามด้วยเชดดาร์ชีสตัวนี้จะเพิ่มความเข้มข้นละมุนแล้วก็ความเค็มๆมันๆมอสซาเรลล่าชีสเพิ่มความยืดความน่าทาน
แล้วก็ตามด้วย มอสซาเรลล่าชีส นี่ ใช่
จ้ะ
เอาไปอบอีก
อบอีก5นาทีด้วยอุณหภูมิ195องศา
195 องศา
ค่ะ นี้ก็จะสุกครบ 100%
5 นาที ไหลแล้วครับไหลและชีสไหลแล้วเห็นไหมฮะนี่อย่างนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเสิร์ฟพร้อมกับ
ค่ะ มันบดค่ะและก็กะหล่ำปีม่วงดองหวานของสูตรทางร้านตามด้วยน้ำเกรวี่ซอส
มันบด ครับผม เกรวี่ครับผม
ค่ะเป็น secret ของทางร้าน
นี่ครับ
ดูความชีสค่ะ
นี่มันยืดออกมาเห็นเลยและนี่คือ
ฉ่ำ
Parmigiana จากที่นี่พายครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับหมูทอดเนี่ยจำไว้เลยนะฮะ 80% ที่เขาบอกเวลาทอดเกิดไปทำเองแต่ถ้าผมนะท่านไม่มั่นใจ 60-70%
จริง
แล้วไปใช้ตอนอบ
ก็ได้ หมูอย่าให้จนสุกจนเกินไปสุกเกินไปไม่มีคำว่าอร่อยบอกตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันจะแข็งมันไปอบอีกไง
ฮะต้องเป็นอย่างนั้นมันกระด้าง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วมันเอาไปอบอีกใช่ไหมฮะ
5 นาที
น้ำซอสของเขาเนี่ยก็คือทางใครทางมันแต่เกรวี่ร้านนี้คือมีความพิเศษโดดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วเวลาจะกินเนี่ยต้องเสิร์ฟเร็วกินเร็ว
ค่ะใช่
นะถ้าท่านเอากลับไปบ้านท่านเกิดว่าซื้อไปอย่างนี้ท่านก็จะต้องเอาไปใส่เขาเรียกอะไรตู้อบลมร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะตู้อบลมร้อนหรือ
อุ่นมันขึ้นมาอีกรอบ
air fry ก็ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมอ๋อได้ก็ได้
ได้ค่ะดีเลยค่ะ air fry
เหรอ air fry ดีนะฮะแล้วก็นี่คือเป็นต้นตำรับของเขาและนี่คือชินนิพายคุณอ้อครับ
ค่ะ
ทำไมครับ
อร่อยมากตัวผมนะตัวผมนะ
ครับ
คืออันที่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเรายืนอยู่ตรงนี้สิ่งที่ตัว Parmigiana ทำงานก่อนเลยนะครับมันจะมีความหอมของชีสที่เขาใช้ทั้งสองอย่างเลยครับพาเมซานกับมอสซาเรลล่าชีสมันจะขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วพอคุณตัดเข้าไปแล้วคุณกินตอนที่มันร้อนๆอย่างนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวมีดอ่ะมันจะหนืดๆกับตัวชีสก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆไปเจอความกรอบของตัวเนื้อหมูครับแล้วก็กดลงมาอีกข้างล่างจากนั้นเนี่ยพอเราตัดเป็นคำที่ไม่เล็กนะคำใหญ่หน่อยเพื่อเคี้ยวโดยยังไม่แตะต้องอะไรเลย มันกลมกล่อมมาก มันพอดีมากตัวซอส อันนี้ที่เขาทำอะครับตัวซอสมะเขือเทศที่ปรุงรสทั้งหมดแล้วเอามา top ข้างบนหมูอะ มันอร่อยเหลือเกินมันพอดีมันไม่แย่งซีนไม่ขโมยอะไรกันเลยอะโอ้โห เนี่ยลูกผมต้องชอบแน่เลยอะ
คุณโก้ครับ
มีแบบแช่แข็งนะ
เป็นความ ละมุนนะคุณผู้ชมแล้วมันเข้ากันแบบ
อืมอืม อืม
ถ้าใครอยากให้มีสีสันก็กินกระหล่ำม่วงดองเขาหน่อย
อืม
มันก็มีสีสันขึ้นมาหน่อย
มันก็จะเพิ่มรสชาติขึ้นไป
ใช่
อืม
อะ ถือว่า อร่อยคุณผู้ชมอร่อยแบบ กินได้อะขนาดหนูแบบ หนูไม่เคยกินนะมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าคุณผู้ชมอร่อยจริงชีสกับหมูแล้วก็มีกระหล่ำมีมันบดต้องลองไปครับนะฮะเทนนี่พายครับทินนี่พาย
อืม อืม
อยู่ที่พัทยาใต้ครับ
ครับ
อันนี้นะ มันสุดจริงๆคุณผู้ชมคือแบบกินปุ๊บมันจะอยู่ใน texture ที่ 1 ก่อน จากนั้นเพิ่มรสชาติในการกินด้วยการกิน mashed potato ของเขาและราดตัวน้ำ gravy sauce เข้าไปครับ มันจะเพิ่มรสชาติ step ที่ 2 จากนั้นเนี่ยตัดเลี่ยนทั้งหมดด้วยตัวกะหล่ำปีดองเนี่ยมันจะได้อีกรสหนึ่งออกหวานปลายๆหน่อย โอ้โห
ก็อย่างที่พูดแล้วครับว่าคนที่พัทยาไม่เป็นฝรั่งมังค่านะครับโดยเฉพาะยิ่งชาวออสซี่นะครับแล้วก็จริงๆชาวไทยที่ชอบอาหารประเภทนี้ก็พึ่งได้ที่ร้านนี้
ใช่ครับ
ฮะ
ที่จินนี่พายนะครับแล้วยังสั่งได้อีกนะฮะหมายความว่าเวลาจะมีงานมีอะไรก็
ครับ
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้และที่สำคัญเห็นไหมฮะเวลาที่พอเวลาฝรั่งเขาทำจริงๆไอ้สิ่งที่เขาสำคัญมาก
น้องอา มะเขือเทศลูกใหญ่แบบ
มันไม่ใช่ลูกใหญ่เนี่ยเขาเลือกครับเขาคัดสรรเวลาจะซื้อของเนี่ยเข้าร้าน
ตัดอะ
ฮะ
เนี่ยเชฟก็อยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะแม่ครัวคนไหนยกมือสิฮะคนไหนนี่ฮะนี่ฮะน้องเหรอฮะ
ค่ะ น้องสาวค่ะ
น้องสาวเลยนะครับเป็นคนจังหวัด
กำแพงเพชรเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะครับครับถ้าสามีเป็นชาวอเมริกันหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ นี่ครับเป็นเชฟขอบคุณมากนะครับเก่งมากและเป็นความอร่อยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณละอองดาวขอบคุณร้านจินนี่พายขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ความอร่อยแบบนี้ถ้าเกิดท่านไปที่
ทีนี้พาย
ที่นี่พายจอมเทียน
จอมเทียนท่านมาหาจอมเทียนปุ๊บท่านจะได้พบกับความอร่อยอย่างนี้เชื่อผม
ครับผม
เวลาไปที่นั่นผมจะบอกอย่างนี้อย่างความรู้สึกส่วนตัว เวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมพอเราไปเที่ยวเสร็จเรียบร้อยเราเช้าเราตื่นขึ้นมา
ฮะ
สักพักเราก็กินกาแฟทำโน่นทำนี่เล็กๆน้อยๆจากโรงแรมหรือจากห้องของเราเสร็จไปที่ร้านสัก10 โมง
ค่ะ
สัก10 โมง ดีที่สุดจริงนะท่านผู้ชม
ให้เป็นบลันช์ไปเลย
มันเป็นความสุขจริงเลยที่จะได้กินของพวกนี้ตอน10 โมงจริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
ไหมจริงไหมรู้สึกไหมเนอะมันเป็นเวลานั้นเป็นเวลาที่เลิศมากสำหรับผมนะครับขอบคุณอีกครั้งครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่
ครับผม
ที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ